สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาตะแบกนะคะ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพามึนนะคะ วันนี้เราจะไปวัดเขาตะแบกกันค่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีฝนตกลงมาตลอดทางเลย ไม่รู้ว่าพอไปถึงวัดแล้วฝนยังจะตกอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าวันนี้เราจะไป sky walk ไปดูสะพานกระจกกันนะคะ ว่ามันจะเสียวแค่ไหนรอรับชมได้เลยค่ะ จุดทางเข้าของวัดเขาตะแบกนะคะ จะมีอ่างล้างมือแอลกอฮอล์เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ พอเดินเลยทางเข้ามานิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดจำหน่ายโบอธิษฐานค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยบริการนักท่องเที่ยวนะคะ โบแต่ละสีก็จะมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเจอร้านสวัสดิการ แวะซื้อน้ำก่อนเดินขึ้นเขากันค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาผูกโบกันเยอะเลยนะคะ ซึ่งโบแต่ละสีจะความหมายไม่เหมือนกัน โบสีแดงก็จะหมายความว่าบุญวาสนาโชคลาภ สีเหลืองลาภยศความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ สีน้ำเงิน เงินทองไหลมาเทมานะคะ ครอบครัวเป็นสุข สีขาว การเงิน ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง และสีส้มนะคะ สมหวังทุกเรื่องนะคะ เป็นสิริมงคลด้วยทางเดินขึ้นไป sky walk นะคะ จะมี2ทาง ทางแรกก็จะเป็นบันไดนะคะ ส่วนทางที่2ก็จะเป็นทางเลียบ แต่ว่าชันน่าดูเลยค่ะ
เหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> ยิ่งเดินยิ่งชัน
และแล้วเราก็มาถึงค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดซื้อตั๋วนะคะ คนละ 40 บาท ถึงแล้วค่ะ สะพานกระจกหรือ sky walk นั่นเองค่ะ วันนี้จะพามาดูธรรมชาติแบบ 360 องศาเลยค่ะ
ใส่ถุงเท้าก่อนได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะถอดก็ได้ค่ะ
โอเค อันนี้สละเลยนะ เดินแบบนั้นเลยนะ ถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปเราก็เอารองเท้าวางไว้ขอบเหล็กเอานะครับ
อ๋อค่ะ
sky walk นะคะ จัดทำเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเขาสองลูก มีความสูงจากพื้นประมาณ 25 เมตรค่ะ แล้วก็มีความยาวกว่า 220 เมตรเลย
แล้วค่ะ
นี่เราก็ถ่ายว่าถ่ายรูปนะครับ ใส่กรอบนะครับถ้าท่านสมัครใจก็ติดต่อได้นะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ผูกโบตรงทางเข้านะคะ ก็สามารถผูกบนสะพานนี้ได้เลย ทางเดินลงนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวอะค่ะ วางเงินเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ตามขอบทางอะค่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคือความหมายว่าอะไร เป็นยังไงมั่งคะ sky walk สวยไหมคะ แล้วก็วันนี้นะคะ หนูนาต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หนูนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล ฮัลโหล